ามที่ หลายๆท่านนะครับ ออกมาเรียกร้องให้รื้อฟื้นคดีคุณแตงโมนะครับ แล้วก็ มีไปทำการทดลองนะครับทดลอง สถานการณ์จริง เอา คนไปนั่งในเรือ นะครับไปนั่งในเรือแล้วแสดงแทนเป็นคุณแตงโมตกเรือนะครับ คือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เขาหวังดีแล้วก็เขาไม่เชื่อ ว่าคุณแตงโมเนี่ย เกิดอุบัติเหตุพลัดตกไปจากเรือ แล้วโดนใบพัดเรือฟัน จนเสียชีวิตนะครับเขาไม่เชื่อ นะครับมีทั้งคุณหมอมีทั้งสื่อมวลชนนะครับ หลายๆคนออกมาเรียกร้องกันนะฮะออกมาเรียกร้องกัน มันเคลือบแคลงสงสัย นะครับผลการทดสอบทดลองกันวันนั้นใช้ความเร็วเหมือนกับวันตามคำให้การปกติของไอ้ บุคคลบนเรือผู้ต้องหาบนเรือว่าขับความเร็วเรือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ตกไปก็มันก็ไม่เห็นใบพัดนั่นเพราะว่าลงไปเนี่ยเวลาลงไปแผ่นหลังมันลงไปที่พื้นน้ำพื้นน้ำมีแรงต้านเรือมีความเร็วยังไงมันก็ไม่มีทางโดนใบพัดเรือฟันได้เด็ดขาดนะครับ สภาพเรือเหมือนกันนะครับ เขาก็เชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมนะครับ ตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองผม ไม่รู้รายละเอียดคำให้การพยานไม่รู้ GPS เรืออะไรนะครับ แต่ผมวิเคราะห์เอานะครับผมวิเคราะห์เอา เท่าที่ผมมีความรู้บ้างประสบการณ์บ้างเนี่ย ผมมองว่าคุณแตงโมเนี่ยน่าจะโดนลวนลาม บนเรือ นะครับเขาจะไปกอดจูบลูบคลำหรือจะไปทำ ล่วงเกินอะไรและคุณแตงโมไม่ยอมก็เกิดการตบตีทำร้ายร่างกายกัน อีสัตว์ชกเบ้าตาตบแล้วครับถีบตกเรือไป ผมมองว่าเป็นอย่างนี้มากกว่านะถ้าผมไปสืบสวนคดีนี้ผมจะสันนิษฐานประเด็นนี้ก่อนเลยนะครับ ผมจะไม่สันนิษฐานเรื่องเป็นอุบัติเหตุ ถ้าอุบัติเหตุเนี่ย มันจะต้องมีผู้ชายบนเรือเนี่ยโดดลงไปช่วย นะครับ ผมมองว่าคุณแตงโมอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ยอมเขาเลยตบตีแล้วก็ถีบไป นะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับถ้าผมไปร่วมสืบสวนคดีนี้ผมจะตั้งธงอย่างนี้เขาไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ว ตำรวจเนี่ยไม่ใช่มีความสามารถเรื่องคนตกลงตกเรือนะครับไม่ได้มีความรู้ อะไรอย่างนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้มีความรู้นะครับ กว่าจะสอบ ก็เกินเวลาแล้วตรวจแต่ละคนว่าเมาขนาดไหนมันก็ไม่ได้แล้วเขายังไม่ยอมมาให้การ แถมเรือที่เกิดเหตุก็เอาไปล้างด้วยอะไรด้วย นะครับ พยานหลักฐานถูกทำลาย นะครับพอจะไปตรวจ DNA จะไปตรวจ ลายนิ้วมือจะไปตรวจ พยานถูกเตรียมมาผู้ต้องหาถูกเตรียมมาแล้วถูกสอนโดยคนที่มีความรู้ทางกฎหมาย ว่าต้องให้การอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ส่วนตัวผมสันนิษฐานเอาว่าน้องแตงโมโดนทำร้ายร่างกายและโดนถีบลงเรือ นะครับไม่ยอมเล่นตัวมากนักก็ นะครับ มันถึงไม่มีคนโดดลงไปช่วย นะครับ ท่านทวีก็สั่งให้ DSI รับสืบสวนคดีนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าไปรื้อฟื้นคดีนะครับคือไปรื้อฟื้นคดีเนี่ยมันยังไม่ได้นะครับคดีเนี้ยพนักงานสอบสวนโดยตำรวจเนี่ย เป็นเจ้าของสำนวน ส่งสำนวนไปที่อัยการ อัยการส่งฟ้องศาลไปแล้ว นะครับ DSI จะยังไปก้าวล่วงไม่ได้ DSI ก็จะไปสืบสวน เรื่องนี้นะครับเห็นว่าเป็นคดีที่ เป็นที่สนใจของประชาชนเข้าไปสืบสวนดูว่ามันจะแสวงหาพยานหลักฐาน ใหม่ได้ไหม นะครับเช่น ภาพถ่าย นะครับหรือกล้องวงจรปิดหรือวิดีโอหรือพยานอะไรที่จะทำให้คดีเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงจาก อุบัติเหตุเป็นฆาตกรรมนะครับ DSI ก็มีอำนาจนะครับ ผมไม่รู้เลยนะประธานโทษเรื่องคดีคุณแตงโมคุณแซนคุณเซินอะไร <laughs> ไม่รู้เลยนะคุณอะไรไม่ได้รู้รายละเอียดเลยนะครับไม่รู้รายละเอียดแต่ผมสันนิษฐาน สันนิษฐานว่า ถ้าผมเป็นนักสืบ เรื่องคดีคุณแตงโมเนี่ยผมสันนิษฐานว่าโดนทำร้ายร่างกาย จะกลายว่ามันคือด้วยความโมโหอะด้วยความโมโหนะครับ คือผม เอาจุดว่าถ้าเกิดว่าเขาพลัดตกไปจริงๆเนี่ยเพื่อนมันต้องบอกแตงโมตกเรือนะครับ มันต้องมีคนโดดลงไปช่วยนะครับ เพราะทุกคนว่ายน้ำเป็นกันหมดนะฮะ เราไม่ใช่มีอำนาจไปสืบสวนสอบสวนครับ เราไม่มีอำนาจนะเราไม่มีอำนาจนะครับผมก็ไม่ได้เข้าไปสนใจ ข่าวอย่างนี้นะครับครั้งแรกผมมองผิวเผินผมก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะมองว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ ยังเสียใจเลยนะครับขอให้ดวงวิญญาณของน้องแตงโมเขาไปสู่สุคติสวงสวรรค์นะครับมานะฮะ โอ้ยไอ้ใครที่บอกว่า ไปพาดพิงถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะ โดยส่วนตัวผมนะผมไม่ได้มอง ถ้าเกิดสมมุติว่ามองว่าจะเอาคุณแตงโมเนี่ยไปสังเวยให้ ผู้ใหญ่ อุ้ยเขาจะต้องเอาไปลงเรือทำไมแล้วเขาก็เอาไปส่งที่โรงแรมแล้วเขานัดเจอกันที่โรงแรมแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปนั่งเรือนะครับ ผมมองว่า ต้นเหตุมาจากคนบนเรือนั่นแหละครับ อยากจะได้คุณแตงโมแล้วก็ไม่พอใจนะฮะ ไม่ได้เอาไปส่งใครครับถ้าเกิดจะเอาไปส่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือติดต่อกันว่าจะให้ไป รับรองแขกผู้ใหญ่เขาเอาไปส่งที่โรงแรมแล้วครับนะฮะ